สาเหตุที่คริปโตหรือตลาดคริปโตยังไม่เกิดฟองสบู่นะครับ อันนี้ ซี อี โอ ของ Solana หรือ Sol นะครับ ได้ออกมายืนยัน และได้ทำเป็นพอดแคสต์ของเขาเอง เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วยกันนะครับ ว่ารายละเอียดเป็นอย่างไรบ้าง มูลไปด้วยกันกับช่อง COIN NEWS MOON นะครับ เนื่องจาก CEO Solana นะครับ หรือ Sol เนี่ย ก็ได้ออกมายืนยันบรรดาแฟนคลับนะครับของคริปโตเคอเรนซีว่าตอนนี้ยังไม่ใช่เวลาของฟองสบู่ เขามีแนวคิดอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเราต้องไปติดตามชมในตัวข่าวด้วยกัน ในตัวข่าวเขาบอกว่าราคาคริปโตเคอเรนซีนะครับ ตั้งแต่ Bitcoin จนไปถึง บี เอ็น บี นะกำลังมีการปรับตัวเป็นช่วงขาขึ้นอีกครั้งนะครับซึ่งมูลค่าตลาดของคริปโตในช่วงปัจจุบันก็ไปถึง หนึ่งจุดสอง ล้านล้านดอลลาร์ในช่วง สิบเก้า กรกฎาคม เพิ่มขึ้น สอง เท่านะครับ เป็น สองจุดสี่ ล้านล้านดอลลาร์ในวันนี้ ฉะนั้นหนึ่งในเหรียญที่มีราคาพุ่งอย่างต่อเนื่องคือ Solana นะครับ ซึ่งเป็นเหรียญคู่แข่งของ Ethereum ที่มีการโฆษณาในด้านความเร็วในการทำธุรกรรมที่เพิ่มขึ้นและมีต้นทุนต่ำ โดยราคาของเหรียญโซนะครับได้เพิ่มขึ้นถึง สาม เท่าจากช่วงเดือนที่ผ่านมา และมีมูลค่าการตลาด สี่หมื่น ล้านดอลลาร์ อันนี้อ้างอิงจาก CoinGecko นะครับ แม้ว่าตัวเลขเหล่านี้อาจเกิดให้ตลาดคริปโตในปัจจุบันดูเหมือนว่าฟองสบู่ใน แอนนาโทรี นะครับ Yakovenko นะครับ เป็นผู้ก่อตั้ง ซี อี โอ ของ Solana นะครับ ได้ออกมากล่าวว่ามันไม่ได้เป็นเช่นนั้นนะครับ ในคำพูดของของ แอนนาโทรี นะครับ Yakovenko นะครับ ที่เป็น ซี อี โอ ของ Solana เขาก็ได้พูดว่านี่เป็นช่วงเวลาที่แตกต่างกันมาก หากเปรียบเทียบกับช่วงอื่นๆนะครับ เขากล่าวว่า แมทธิว ดรีมเมอร์ นะครับ เป็นพิธีกรในรายการใน The Class นะครับ Daily Podcast เมื่อวันศุกร์นะครับ ดังนั้นจึงเอาไปเปรียบเทียบกับฟองสบู่ไม่ได้จริงๆนะครับ ในฟองสบู่ของปี สองพันสิบเจ็ด มันมาแล้วก็มาไปนะครับ เขาบอกอย่างเงี้ยนะ และมันก็สามารถสร้างสิ่งต่างๆที่อยู่ใน สาม ปี และตอนนี้เราถึงจุดที่เราจะสร้างโครงสร้างพื้นฐานที่ช่วยให้วิศวกรใหม่นะครับ และนักพัฒนาเข้ามาทำซ้ำอย่างรวดเร็วนะครับ เขาก็กล่าวเสริมว่าในด้านการเงินผลิตภัณฑ์เหล่านี้นั้นเกิดขึ้นนะครับ กับผลิตภัณฑ์ของชุมชนในชีวิตจริงนะครับ เขาบอกว่าอันนี้มันมี productivity นะครับ และในแง่นั้นนะครับไม่สำคัญว่าราคาของโซนะครับหรือเงินสกุลดิจิตอลอื่นๆยังสูงอยู่หรือไม่นะครับเพราะตัวผลิตภัณฑ์เองก็เริ่มใช้งานได้แล้วและสำหรับ เรื่องนั้นนะครับ Yakovenko นะครับ ก็ไม่ได้ให้ข้อกังวลเกี่ยวกับความยั่งยืนของ เนฟ เนื่องจากผู้คนกำลังเข้ามาในแพลตฟอร์มของ Ethereum เข้ามาใน Solana เพราะมันมีต้นทุนที่ถูกกว่านะครับก็คือเข้ามาแทนนะครับจากต้นทุนของอ่าในแพลตฟอร์มของ Ethereum มา Solana นะครับเนื่องจากว่า Ethereum อ่ะมันแออัดนะครับก็เลยเข้ามาใน Solana มากขึ้น ส่วนความยั่งยืนคือ คือการที่คุณมีความคิดสร้างสรรค์ที่คิดใหม่ๆมองในอดีตและเรียบเรียงใหม่และสร้างใหม่นะครับเขากล่าวอย่างนั้นฉะนั้นคริปโตพังได้ออกมาและไปนะครับแต่นวัตกรรมยังคงอยู่ในฐานะผู้คนนะครับไม่ใช่นักเก็งกำไรเท่านั้นแต่ยังรวมถึงนักพัฒนา ครีเอเตอร์ใหม่ๆด้วยนะครับพวกเขาได้เข้ามาในวงการนี้มากขึ้นผลที่สุดก็คือเมื่อใดก็ตามที่กระแสนั้นผ่านไปก็จะ ให้ผู้คนราวๆสักหนึ่งร้อยคนนะครับตั้งคำถามว่าฉันจะสร้างอะไรกับวงการของคริปโตเคอเรนซีไปไว้บ้าง ฉะนั้นในคำตอบสุดท้ายนะครับของ ซี อี โอ ของ SOL นะครับเขาก็บอกว่างั้นฟองสบู่จะมาไหมล่ะนะครับ อันนี้เป็นคำตอบของเขานะของโซนะครับอันนี้พิธีกรเขาถามนะครับคำตอบคือไม่แน่นะครับแต่ยังหากลงคิดย้อนไปนะครับในยุคสมัยฟองสบู่ ดอท คอม เมื่อปี สองพัน เมื่อเว็บไซต์อย่างเพชรนะครับ ดอท คอม ล่มสลายไปหลังจากเกิดฟองสบู่หากเปรียบเทียบกับตอนนี้มันก็คงไม่ได้แย่ไปกว่าซะทีเดียว เนื่องจากสิ่งที่ล้มลงนะครับไปในตอนนั้นเป็นแค่เว็บไซต์และบริษัทบางแห่งที่ไม่มีอินเทอร์เน็ตทั้งหมดนะครับ ฉะนั้นคริปโตกำลังอยู่ในช่วงการยอมรับที่คล้ายคลึงกันนะครับมันสมบูรณ์แบบด้วยการมาและการเก็งกำไรที่เป็นไปทางปูทางนะครับเพื่อจะใช้งานจริงนั่นเองโดยกล่าวว่า Yakovenko นะครับพร้อมเสริมด้วยและกล่าวอีกว่าพวกเขาเนี่ยอาจจะอยู่ในช่วงพัฒนาอีเมลกำลังเสริมสร้างอินเทอร์เน็ตก็เป็นไปได้นะครับ อ่าฉะนั้นเรื่องนี้นะครับก็ Solana เป็น หรือว่า Yakovenko เป็นคนให้ความคิดเห็นตรงนี้นะครับกับท่านผู้ชมนะครับเพื่อต้องการที่จะให้ แรงบันดาลใจนะครับว่า Solana ไม่มีทางจะเกิดฟองสบู่ altcoin Ethereum ไม่มีทางเกิดฟองสบู่ถึงแม้ว่าทางอย่าง Goldman Sachs นะครับจะออกมาเล่นนะครับว่าเฮ้ย มันจะเกิดฟองสบู่แน่ เพราะมันเติบโตอย่างมากเลยนะครับ ผมก็ต้องบอกอย่างนี้นะครับว่า Altcoin และ Ethereum ต่างๆ มีความเสี่ยงอยู่นะครับ การเติบโตเร็วนะครับ มีนวัตนวัตกรรมที่แท้จริง อันเนี้ยผมไม่เถียงนะครับ ไม่เถียง Yakovenko นะครับ และระบบอินเทอร์เน็ตที่พัฒนานะครับ อย่างต่อเนื่องนะครับ ซึ่งเขาก็เปรียบเทียบสองไทม์ไลน์ด้วยกันในสมัยฟองสบู่ ดอท คอม นะครับ ของเพชร ดอท คอม นะ ที่อ่า เป็นเว็บไซต์ที่ล่มสลายไปนะครับ รวมถึงมาสมัยนี้ก็ก็เปรียบเทียบกันนะครับ ก็จริงๆมันก็คนละบริบทอะนะ เพราะว่า เอ่อมันต้องดูบริบทของการเงินด้วยนะครับ ไม่ได้ดูบริบทของบริษัท การเก็งกำไรหรืออะไรอย่างเดียวนะครับ แต่ว่าก็ต้องดูบริบทของการเงินด้วยนะครับ งั้น เรื่องนี้นะครับ ก็ฟังหูไว้หูนะครับ ผมต้องบอกงี้ว่าฟังหูไว้หู ผมไม่ได้ไม่มั่นใจนะครับ ในอุตสาหกรรมของคริปโตเคอเรนซีว่าจะไม่มีอนาคตนะครับ เหมือนหุ้น หุ้นผมบอกเลยว่าถ้าเป็นอุตสาหกรรมแบบดั้งเดิมแบบ pure life ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ไม่มีอนาคตนะครับสำหรับตอนนี้ เพราะมันโควิดนี่ แรงงานก็ทำไม่ได้อะไรก็ทำไม่ได้นะครับ ถ้าเกิดไม่มาประยุกต์นะ นะครับ ดังนั้น ในช่วงของตลาดคริปโตเนี่ย มันสามารถไปต่อและเติบโตได้มากนะครับ แต่มันจะเกิดฟองสบู่แน่ ผมต้องบอกอย่างนี้ว่ามันเกิดฟองสบู่แน่ และถ้าเกิดเกิดฟองสบู่อย่างเงี้ย สิ่งที่ตามมาก็คือว่ามันอาจจะมีช่วงที่ ราคานะครับ อาจจะร่วง แต่นักเก็งกำไรนะ ราคาอาจจะร่วงไปบ้างนะครับ ก็ต้องยอมรับความเสี่ยงในการเก็งกำไรแล้วแหละ ถ้าเกิดคุณเข้ามาเล่นในตลาดพวกนี้ ถ้าเกิดคุณไม่ติดดอย ไม่อยากติดดอยนะครับ ก็ คุณก็ไม่เข้า ไม่ควรเข้ามาเล่นในนี้นะครับ ฉะนั้น ผมยังเชื่อมั่นอยู่นะครับ ใน Solana นะครับ Altcoin และ Ethereum ว่ามันไปต่อได้แน่ และมันจะพุ่งแรงขึ้นมากๆนะครับ แรงขึ้นมากๆจนกระทั่ง ถ้ามันเกิดฟองสบู่นะครับ เขาบอกว่ามันไม่เกิดฟองสบู่หรอก เพราะมันมี productivity นะครับ มันมีอะไรพวกนี้ แต่ว่าเรื่องของการเงินมันไม่เข้าใครออกใคร ใครเสียผลประโยชน์นะครับ เขาก็ต้องพยายามอยู่แล้วแหละ ที่จะแย่งผลประโยชน์ หรือกระแสเงินสดตรงนี้ไปให้ได้นะครับ ฉะนั้นสงครามในตอนนี้ไม่ใช่สงครามเรื่องของฟองสบู่ แต่เป็นสงครามแย่ง เงินนะครับ ที่มีอยู่จำนวนจำกัดของ โลกอุตสาหกรรมแบบดั้งเดิม และโลกอุตสาหกรรมแบบใหม่นะครับ นั้นผมทำมาหลายคลิปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ อ่าฟองสบู่นะครับ เรื่องของ Uniswap นะครับ เรื่องของ อ่า เจ พี Morgan ที่บอกบอกว่า อ่ามันจะเกิดฟองสบู่นะครับ ที่ เดาอะนะครับว่าในอนาคตนะครับว่าคริปโตจะเกิดฟองสบู่แน่เพราะว่าอุตสาหกรรมโลกการเงินแบบดั้งเดิมเขาต้องไม่ยอมหรอกนะครับที่จะให้เงินมาสะพัดนะครับในวงการของคริปโตเคอเรนซีอย่างเดียว ดูเอาไว้นะครับเป็นอุทาหรณ์แล้วก็พยายามที่จะ เอาตัวรอดไปด้วยกันนะครับผมต้องบอกนะว่าผมทำคลิปนี้มาไม่ได้เป็นแค่ข่าวนะครับแต่เป็นการเก็งกำไรและการเข้าไปลงทุนในโลก DeFi คุณต้องรู้จักเอาตัวรอดนะครับไม่ใช่รู้จักกอบโกยอย่างเดียวนะครับนั้นสิ่งที่ดีที่สุดนะครับคือข้อมูลเหล่านี้ก็เป็นประโยชน์สำหรับพวกท่านนะครับลองพิจารณาดูนะครับแต่ว่าทาง Solana ก็มายืนยันว่า ไม่เกิดฟองสบู่แน่แต่ผมบอกว่าไม่ได้เกิดฟองสบู่แน่นะครับแต่ไม่ใช่เร็วๆนี้นะครับน่าจะหลายเดือนอยู่เราค่อยเกิดนะครับแต่ไม่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับผมก็ยืนยันนะครับว่าคริปโตเคอเรนซีนะครับก็ยังไปต่อได้อย่างแน่นอนนะครับและก็ท่านคิดว่า อนาคตของคริปโตเคอเรนซีจะเกิดฟองสบู่หรือไม่นะครับถ้าเกิดกดหนึ่งนะครับไม่เกิดกดสองนะครับก็ลองเลือกมาสักทางหนึ่งได้เหมือนกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้รับการติดตามชมในคริปโตเคอเรนซีด้วยกันเราจะพัฒนาคอนเทนต์ของเราต่อไปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งกดปุ่มติดตามเรามีหลายช่องทางไม่ว่าจะเป็น Blockdit Facebook YouTube ไลน์กลุ่มโดยเฉพาะไลน์กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community ก็สามารถเข้ามาได้นะครับเพราะเราจะมีการ ไอในไลน์กลุ่มนะครับ Cryptocurrency Community ฟรีนะไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับแล้วก็คนที่เข้ามานะครับก็จะสามารถเข้าไปคุยกับเพื่อนๆได้เผื่อเพิ่มมุมมองในการลงทุนและมีกลุ่มอีกกลุ่มหนึ่ง Signal นะครับจะปิด ฟรีอีกสองวันแล้วนะครับแล้วก็ เป็นสปอนเซอร์ของเราอะนะครับก็ลองเข้าไปได้นะในนั้นนะครับแนะนำนะครับเพราะว่าเขาให้ข้อมูลเกี่ยวกับตลาด spot ตลาด future การเทรดรายวันด้วยนะครับก็ลองเข้าไปนะครับเข้าไปดู นะครับแล้วสำหรับวันนี้นะครับผมก็ฝากทุกท่านเอาไว้นะครับกับสปอนเซอร์อีกสองตัวด้วยกันก่อนที่จะฝากสปอนเซอร์นะครับแนะนำว่าให้ทักมาที่เพจนะครับแล้วผมจะส่งลิงก์ไปให้นะครับแล้ว คิว อาร์ Code แล้วก็ขอบคุณสปอนเซอร์อีกสองตัวไม่ว่าจะเป็น อ่า ออนซอนนะครับแล้วก็ Copycat Copycat จะเปิด presale เมื่อไหร่เดี๋ยวเราจะแจ้งกันอีกทีนะครับและสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ได้ติดตามชม เรื่องราวนะครับเกี่ยวหรือข่าวเกี่ยวกับคริปโตเคอเรนซีด้วยกันแล้วเราหวังว่า Solana หรือ SOL นะครับจะ go to the moon ไปด้วยกันและพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin the Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับอื่นเลยนะครับผมอยากให้ทุกคนรู้จักกับกลุ่มที่ชื่อ Bitcoin Signal กลุ่มที่บอกถึงการซื้อขายการเข้าซื้อในราคาที่เหมาะสมเพื่อให้ได้กำไรมากที่สุดทั้งตลาด spot และ future รวมถึงมีการอัปเดตข่าวสารของ Bitcoin ใครสนใจผมยืนยันนะครับให้รีบเข้า เพราะว่าตอนนี้ในกลุ่มสามารถเข้าได้ฟรีอยู่ และตอนนี้เราก็ใส่ description ใต้คลิปนะครับ เราก็ไปหาลิงก์กันได้เลย และ คิว อาร์ code ตรงนี้